คะ ก็เป็นมาร้องเพลงค่ะมาในฐานะนักร้องค่ะก็เชิญให้มาร้องเพลงแบบว่าสวยๆแบบว่าเหมือนกับว่าก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจเป็นความหมายดีๆให้กับให้กับทุกๆคนให้กับน้องๆด้วยแล้วก็ผู้ชมด้วยค่ะ
ไงบ้างคะร่วมงานกับบนเวทีนางงามพี่นะ
ก็ดีนะนะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของของของงานด้วยแบบที่เหมือนเคยนานแล้วสมัยก่อนก็จะของแกรมมี่นะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบในยุคนี้ก็ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งใช่ไหมคะก็มีหลากหลายมากขึ้นแล้วนัทก็รู้สึกว่าเอออันนี้เท่าที่รู้มาเขาก็มีประวัติมายาวนานแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เหมือนได้เป็นหนึ่งในในในงานของเขาก็ดีใจค่ะได้มาร้องเพลงให้ฟังกันด้วยค่ะได้ถ่ายทอดด้วยอืม
อ่ะ อ่ะเริ่มตัวเองบ้างเริ่ม moment ประทับใจ
เออ
เร็วไหมเร็วดีไหมเร็ว
กับพี่เอากับ
เข้าเลย
ดีไหม
กับพี่เต๋าล่าสุดเออเห็นว่าเออแบบแฟนๆก็แบบอุ้ยดีใจภาพนี้มันกลับมาอะไรเงี้ยมิตรภาพอะไรเงี้ยเรื่องมิตรภาพใช
โหปัว ค่ะ กับพี่เต๋าใช่ไหมคะ
moment ที่
่
ตั้งแต่วันซ้อมเลยค่ะ
คอนเสิ
ใช่
ตั้งแต่วันซ้อม
ร์ตอ่า
ค่ะ <laughs> ก็ดีนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเพราะว่าไม่ไม่ได้เจอไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยแล้วก็มาเจอกันคอนเสิร์ตนี้เป็นวาระแบบสำคัญจริงๆอะมันแล้วมันเหมือนเป็นเป็นการโคจรมาเจอกันในรอบหลายๆปีแล้วก็มันก็เราก็แบบเริ่มต้นจากการเล่นหนังกันมาด้วยกันตั้งถ้าใครย้อนดูก็ตั้งแต่น้ำใสใจจริงจนวันเวลาผ่านไปจนเราได้มาร่วมกันบนเวทีคอนเสิร์ตแบบนี้แล้วมันก็เป็นยุคที่แบบทุกๆคนก็คิดถึงกันแล้วก็รอคอยกันพอเกิดแบบ moment แบบนี้แล้วก็บังเอิญอะว่ามันเพลงเพลงนี้มันเป็น timing ตอนนั้นที่แบบว่าเออเป็นช่วงจังหวะชีวิตเราพอกับเขาพอดีแล้วมันเป็นเรื่องราวที่จริงๆเพลงมันก็ความหมายมันดีนะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเพลงเศร้าหรือว่าเป็นเพลงที่ที่ไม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 ่โอเคอ่ะมันมันเหมือนเข้าใจความรักเข้าใจชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วแล้วนะก็มองว่าเออเขาก็คงจะรู้สึกแบบ มันเหมือนกับมันมันมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะเท่าที่ทุกคนสัมผัสก็คงน่าจะแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในรอบกี่ปีคะแม่ที่ได้มาขึ้นเวทีด้วยกัน
เออถ้าขึ้นเวทีด้วยกันก็หลายปีค่ะก็ก็ร่วมร่วมแบบเกือบเกือบยี่สิบเพราะว่าเพลงนี้มันก็ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วอะสิบปลายปลายปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหตุการณ์มันยาวนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันก็เออกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เออแอบดีใจเหมือนกันมันก็จะมีเวอร์ชั่นที่น้องๆน้องรุ่นใหม่อะเขาไปร้องแบบน้องผู้ชายยิ่งเป็นผู้ชายร้องมันก็ยิ่งได้
ยี่สิบไหม อืม นาน
feel ไปอีกแบบนึงนะไม่ค่อยได้ได้ยินผู้ชายร้องเพลงนี้กันสักเท่าไหร่ค่ะ
อย่างอย่างณหลังเวทีเรามีแบบโอกาสได้พูดคุยอะไรกันไหมแบบว่าสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีค่ะมีตั้งแต่ช่วงก่อนซ้อมตอนเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ทำตัวเป็นปกติก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะแล้วก็เขาก็จะมีมาถามว่าเออคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะแบบ จะใส่ชุดประมาณไหนสีอะไรผมสีอะไรเดี๋ยวไปทำสีตามอะไรอย่างเงี้ยเอาให้มันเข้าชุดกันแบบให้ดูแบบ match เขาก็แบบเออเหมือนไปทำการบ้านเนาะ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยวไปถ่ายละครต่อเดี๋ยวไปย้อมกลับเป็นสีปกติอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เขาก็ทุ่มเทกับกับคอนเสิร์ตนี้เหมือนกับแบบทุกๆคนนั่นแหละค่ะอืม
หลายหลายคนเห็นโมเมนต์โมเมนต์แซวกันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
บนเวทีอะ
ค่ะก็มันก็ด้วยเพลงด้วยมั้งคะนะว่าพอเป็นเพลงปุ๊บมันก็เหมือนแบบเออเราก็เราก็แต่งเพลงนี้ให้เขาจริงๆอะ <laughs> มันเป็นเพลงแบบใน moment นั้นของของชีวิตเราทั้งคู่แบบนั้นแล้วก็ แล้วเขาก็มีเพลงของเขาโลกทั้งใบหรืออะไรเรารักไม่ช่วยอะไรมันก็ พอดีอ่ะมัน merge กันพอดีค่ะ
อืม
มันก็โอเค
เห็นก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลก็คือคลิปด้านเบื้องหลั
อ้ำมาเหรออ๋อ
งเออ
อันนั้นก็ชีวิตจริง <laughs> อันก็โอเคมันก็อีกแบบนึง
ชีวิตจริงที่เขาแบบมองอยู่อะไรอย่างนี้น่ารักมาก
จริงๆอย่างที่ที่เห็นนะนะก็นัดก็แบบ ก็จะจะมี moment กันอย่างเงี้ยอยู่อยู่อยู่เรื่อยๆคือเหมือนว่าพอมีงานมีคอนเสิร์ตทีก็มาให้กำลังใจมาให้ดอกไม้จริงๆมันเป็น moment ปกตินั่นแหละแต่พอดีว่า คือนัทก็เป็นคนขี้เล่นไงแต่ผู้ชายเขาก็ขี้อาย <laughs> ไอ้นี่ก็ แนวจะแบบว่าทำให้มันดูแบบสนุกสนุกอะเพราะว่า นัทว่าเราเราอย่าไปซีเรียสอะไรกับชีวิตมากอะคือเขาให้มาเราก็ดีใจเราก็แสดงออกรู้สึกไงเราก็แสดงออกไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีคนเขาแบบเออถ่ายให้เห็น moment หน่อยว่าเออ แบบเออเขาเขา ให้กันแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็คงแบบรู้สึกว่าเออรอบนี้เหมือนคอนเสิร์ตนี้มันมันดูมีอะไรที่น่าสนใจเขาก็เหมือนแบบมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น moment ที่ที่ดีไปอีกแบบนึงค่ะ ค่ะ <laughs> ให้กำลังใจกันอยู่เรื่อย
มันก็มีเบื้องหลังที่เอ่อทางพี่อ้ำเขาก็ดูเราร้องเพลงกับพี่ต๋องด้วยอันนี้มีโอกาสได้เห็นไหมครับ
ๆอ๋อค่ะ ก็เห็นนะคะเห็นเห็นเห็นตอนหลังๆเนี่ยแหละเพราะว่าเขาว่าได้แบบได้บัตรมาแบบแบบมันหายากเนอะเขาไปอยู่ชั้นบนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็คงถ่ายแบบมองไปก็ก็คงเป็นเหมือนผู้ชมท่านหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า
อ่า
<laughs> เพียงแต่ว่ามันก็เป็นเป็นบังเอิญว่ามันเป็น moment ตรงนั้นเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วอะเขาก็พี่น้องกันอยู่ในวงการเดียวกันรู้จักกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานกันแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ไม่มีอะไรนะนัดดูก็ดูว่าปกติดีค่ะใช่
ครับ เขาชื่นชมเรายังไงบ้างครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ย่ำใช่ไหมคะก็
พี่อ้ำครับ
เขาก็ชื่นชมนะเขาบอกเออเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีสนุกอย่างเงี้ยก็เห็นว่า คอนเสิร์ตมันก็ใช้เวลานานอยู่เขาก็เหมือนปลื้มใจแทนนักร้องอ่ะคนแบบเหมือนเป็นมาให้เป็นกำลังใจเหมือนคนหลังบ้านนะเขาก็เหมือนแบบเออ support อะว่าคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จคนแบบชื่นชอบเยอะอย่างเงี้ยมีคนพูดถึงเยอะเขาก็เลยแบบว่าเออ happy ไปกับเราด้วย
อืมยังเต้นสะบัดเหมือนเดิม <chuckles> ยังบนเวทียังเต้นสะบัดเหมือนเดิมพี่นัท <chuckles> เป๊ะเหมือนเดิม <laughs>
อะไรนะคะ ก็ไม่ยั่นนะคะก็เหมือนเดิม <laughs> เราก็เขาเรียกไงอะพอขึ้นเวทีมันก็มันก็สนุกแล้วมัน joy แล้วอะเพราะว่าคนดูเขาแบบโอ้โหเขามาเต็มขนาดนั้นเราก็เราก็ไม่กักอะไรอะค่ะอะไรที่แบบเราสามารถจะมีอะไรทำให้เขามีความสุขได้เขาก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่าเป็นเป็น
เออ อืม
moment เป็นคอนเสิร์ตแห่งแห่งยุคอะยุค
ปี
เออ
ยุคแบบมัน comeback อะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเอ่อที่
อีกครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์จริงๆเป็นปรากฏการณ์จริงๆ
ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่กระชับมิตรของทั้งสองค่ายสร้างความสัมพันธ์อันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อยากอยากดูอีกอยากเล่นอีก
อ๋อมีอีกก็ยังไหวใช่ไหม <laughs>
<laughs> อยากดูอีกไหม <laughs> ไหวสิ ไหวไหวคนดู
อ่าฮะ
คนดูยังไม่ได้ดูกันอีกเยอะนะ
ใช่
เออ
ครับ
ค่ะ
ใช่อย่างนี้เราจะมีแบบเออซิงเกิลมงซิงเกิลใหม่เพื่อแบบอ่ะรออนาคตอย่างนี้ไหมฮะ
คืออยากมีนะซิงเกิลนะแต่ยังไม่แบบยังหายังหาคนทำอะไรยังไม่ไม่ได้เลยก็คือเหมือนจริงๆมัน
จังหวะ อ๋อ
ก็ก็ไม่ได้ว่าอยากจะไม่มีนะอยากมีแต่ยังแบบยังหาจุดอยู่ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อมาได้นะใครอยากจะไปทำอะไรด้วยเสนอได้ร้องยังร้องเพลงได้อยู่
เพราะดูแฟนๆ
<laughs> ยุคนี้ก็ลองร้องได้เพราะนั้นมองว่าจริงๆอ่ะเพลงอ่ะมันควรจะ blend แบบยุคยุคเรากับยุคยุคความเป็นเราที่เป็นเราอ่ะผสมผสานกับยุคนี้เดี๋ยวนี้เพลงแบบนักร้องศิลปินเก่งกันเยอะนะเขาก็แต่งกันเองได้แต่นะ
อืม
ไม่ไม่ค่อยมีความสามารถทางด้านการแต่งไงแต่ว่าสามารถฟังได้หรือแบบจอยได้จอยจอยได้นะอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะช่วง
ล่าสุดที่ไปที่ประเทศลาวเป็น
อ๋อค่ะคอนเสิร์ตใช่ค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะ
อะไรยังไงครับพี่นัท เป็น ครับ
ก็ไปไปที่เอ่อสปปลาวค่ะเขาก็เหมือนปีมีเป็นเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขานัทก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะก็มีมอสมีนัทมีมีคุณเต๋าแล้วก็มีพี่ใหม่ค่ะวันนั้นก็ไปไปเชียร์เหมือนกันแต่ว่า
อ่า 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 อ่าคุณน้ำก็ไปแล้วแถมคุณน้ำยังอุ้มพี่นัทลงจากบันไดด้วยนะคะอันนี้ยังไงคะโมเมนต์
แต่ว่า เออ โอ้ยเห็นเร็วจังเลยอ่ะ
โมเมนต์มันหวานจังเลยค่ะ
โอ้ ยมันอย่างนี้คือประเด็นนะคือเหลืออีกสองเพลงค่ะแล้วนัทจะต้องขึ้นเวทีแล้วแล้วนัทจะไปอยู่อีกตึกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วไอ้ตึกนั้นน่ะแล้วจะต้องขึ้นรถตู้เพื่อที่ไปหลังเวทีแล้วมันมีเวลาสองเพลงก็ประมาณแบบ สี่แบบประมาณหกเจ็ดนาทีเท่านั้นเองก็ใส่รองเท้าฮึบแล้วเขาก็เลยแบบแล้วบันไดมันชันมากอะค่ะชันเหมือนแบบบันไดแบบเหมือนพรมแดงแบบชันๆแล้วนัทใส่ส้นสูงประมาณเนี้ย
แล้วเราใส่ส้นสูง อืม อืม
<laughs> บอกพี่อ้ำ หนูจะช้าเดินช้าๆเพราะว่าต้องเกาะเขาไปอย่างเงี้ยเขาก็
ไม่ไหวนะ
อ่าเขาเลยอุ้มเราเลยนาทีนั้น
เลยอุ้มเลยจะได้เร็วๆลัดทางลัดไปเลยอย่างเงี้ยก็อุ้มไปจนถึงเกือบถึงขึ้นรถเลยส่ง
อ๋อ อ๋อ ดูดู
ส่งพยายาม <laughs> ขึ้นรถแต่ว่าก็ก็ดีค่ะก็ดีขึ้นแรงเลยเขาใช้กำลังให้เป็นประโยชน์
อ่า
มีแรงก็ต้องใช้
ทันเวลาพอดีใช่ไหมคะ
เราก็เป็นแบบว่า
เออ
แบบว่า ก็อย่างเงี้ยค่ะอยากทำก็ทำให้มันมันเป็นช่วง short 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 time
พวกเราจะมีแบบมี moment หวานๆให้เห็นกันตลอดตลอดเนาะเออ
ก็ประมาณนั้นแหละแบบก็ ช่วงช่วงนี้ก็มีมีไปไปเรื่อยๆอะค่ะแบบว่าแต่จริงๆก็ไม่ได้แบบนี้ทุกวันหรอกค่ะอืมมันก็เป็นเหมือนถ้า
อ่า
ถ้ารู้สึกอะไรก็ก็ก็บอกเพราะว่านัทอะเป็นคนที่ชอบเล่นชอบแบบเป็นคนขี้ขี้เล่นอยู่แล้วแต่พี่อ้ำก็จะแนวดูเขาจะนิ่งๆไงแต่จริงๆเขาก็เขาก็เป็นคนสวีทนั่นแหละ
มีหลายคนแอบมาถามเคล็ดลับไหมครับพี่พี่นัทแบบอ่า
ไม่ไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกค่ะนัทก็ว่าจริงๆอ่ะต่างคนก็มีพื้นที่ส่วนตัวนั่นแหละนะเพราะว่าความรักอะพอมันอยู่กันไปยาวๆมันก็จะเริ่มมีบ้างแหละมันก็จะแบบเฉยๆอะมันไม่ได้แบบมีอะไรตื่นเต้นหวือหวาแต่ว่ามันอาจจะด้วยพอเรามีงานอะไรที่เป็น
ตรงใจยังไง อืม
moment นะคะเขาก็มาให้กำลังใจแล้วมันมีมันมี
อืม
moment ดีๆอ่ะแล้วนัทว่าจริงๆความรักอ่ะควรจะแสดงออกอ่านัทว่าไม่ว่าคู่ไหนอ่ะถ้าเออแสดงออกเรารู้สึกอะไรไม่ว่าจะเป็นในฐานะแฟนหรือฐานะครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยพอมันแบบว่าไม่ไม่อยู่กับตัวเองมากจนเกินไปอะหันมามองคนข้างๆว่าเขารู้สึกอะไร
อ่า อืม อืม
เขายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีนัทว่ามันก็ทำให้มันความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะกับนัทว่ากับทุกๆเอ่อทุกๆสถานะใช่ก็อยากฝากว่าความรักมันมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะอืมก็รักกันแบบ
อืม
มีอะไรรักกันก็รีบบอกกันเถอะค่ะรู้สึกอะไรก็รีบรีบพูดกันไม่ต้องไม่ต้องเก็บแล้วก็อย่าทิฐิมานะกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม